เอ้ยคนดูดู มุมนี้เม็ดส้ม มุมนี้เม็ดส้ม ฮึบ น่ะโอ้โหหมดดง mega kill ไหม mega kill รีวิว skin mega kill ไอ้เหี้ยเวอร์ไป
May the nine provinces
เชดเค
with an infinite future ahead.
skin ใหม่ Billow นะ คุณแล้วยังรอ เอาเรื่อง นั่นนะโอ้โหดูดิโคตรอลังการงานสร้างราคาค่อนข้างจะย่อมเยาจับต้องได้กดซื้อเลยเอ้ยใจเย็นครับผม skin นี้มีบัตรลดราคานะครับสวัสดีครับอยู่กับผมไซซีนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมารีวิว skin ใหม่ของเจ้า Billow นั่นเองนะครับผมแล้วบอกเลยว่า skin นี้เนี่ยคุ้มมากๆเลยนะเพราะว่าขายตรงแล้วครับผมแล้วก็มีบัตรลดราคาด้วยขายปุ่มแยกด้วยนะขั้นแรกครับผมให้เราไปที่ร้านค้านะครับผมนี่แล้วมันก็จะมีขายปุ่มแยกเลยนะครับผมก็ซื้อมาเลยครับผมนี่69ปองเท่านั้นนะแล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ มันจะมีแพ็คบัตรลดราคาสุดคุ้มนะครับผมก็จะประหยัด skin นี้ไปได้ถึง400คูปองเลยนะครับผมก็ซื้อมาก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับผมพอเรามีปุ่มกับบัตรลดราคาเสร็จสรรพแล้วเนี่ยเราก็สามารถซื้อ skin นี้ได้ในราคา790คูปองเท่านั้นเองนะครับผมบอกเลยว่าโคตรถูกสำหรับ skin นี้นะครับประหยัดไปเลยครับนี่ อย่างถูกแล้วคือติดใจภาพไง ภาพเปิดตัวประมาณนี้ประมาณนี้ เฮ้ยมีกรอบโปรไฟล์ด้วยนะนี่ครับลองจัดลองใส่ปึ๊บแล้วก็ตั้งหน้าโปรปึ๊บ หู ก็เท่เดี๋ยวผมจะสรุปราคาเลยนะครับผม skin นี้นะครับผมรวมทั้งซื้อบัตรลดแล้วก็ซื้อปุ่มแล้วก็ซื้อ skin นี้จะขายอยู่ที่ 1,008 คูปองเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะผมว่าเอฟเฟกต์ skill จะอลังการขนาดไหนนะครับผมมาครับผมเข้าสู่การรีวิว skin ใหม่ของเจ้า Billow นะครับผมนี่ท่าเดินยังสง่า เฮ้ยมีปีกด้วยอุ้ยเอาเรื่องมันไม่ใช่ฉลามแล้วเนี่ยไหนขอดูท่า warp หน่อยนะครับ
Everything's at wishing to return to the stars.
หุ้ยสวยสวยสวย skill 2ครับ ปึ๊บปึ๊บ เนี่ยฟาร์ม2กอง ปึ๊บ หุ้ยผมชอบ skill 2นะดูดีๆชึบชึบโคตรเพลินน่ะ นี่ครับ skill 1ครับมุดน้ำลง มุดน้ำเป็นปลาทองนะครับสำหรับ skin นี้สวัสดีครับฉลามนั้นชอบงับคุณรอซุปไถ่ก่อนโอเคมันถ่ายแล้วครับผมผลักมาใส่มาจ้าจังหวะนี้รำ first blood ไปไหล2โดดออกจากป้อม ชิง stack เอา เดินเป็นบอทเลยเอา บอทวะนี่เอา <laughs> อะไรวะน่ะปลาทองมาแล้วครับ มุดน้ำ ดำผุดดำว่ายอุ้ยมันโดดไปแล้ว จ้องเลยจ้องเลยจ้องเหยื่อ เอาโดดแล้ว ฉลามนั้นชอบครับคุณแต่ตอนนี้ผมเป็นปลาทองเอ้ยมัน flicker หลบไม่เป็นไรครับผมยังมี dash ตาม ขาบ้าน double kill อุ้ย mana หมดแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยบวก <laughs> ขอปลาฟ้าแป๊บนึงโอ้อนาถวะ ไม่มีปลาฟ้าสวัสดีจ้า อะไรครับเนี่ย ฮะ อะไรของเขาเนี่ย อู้ขอได้ไหมเนี่ยของดีของดีต้องเก็บ อันนี้รุ่นสีฟ้าครับเฮ้ยดูเรีย buff ulti ให้ จังหวะนี้ ตรงกลางผมว่าน่าจะได้3อุ้ยทอนตันสวยจัดอเลนบอยเพื่อนโอ้โห combo สุดเจ๋งเอ้ย น่าจะเป็น assassin ที่เอฟเฟกใช้แล้วอลังการแล้วก็คุ้มที่สุดนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้ skill ตลอดเวลาเลยเว้ยคนดู เฮ้ ถ้าเป็นอย่าง Nakroth เนี่ยมันอาจจะแบบมีต้องรอ cooldown ดีลง delay อะไรอย่างงี้ไอตัวนี้ครับเป็น skill ที่ไร้ cooldown สวัสดีครับ แล้วผมจะเป็นวัยรุ่น TikTok รำล็อกจอจังหวะนี้ไข่สองรำล็อกจอในป้อม นี่สวยเพื่อนอุ้ยเองใครเนี่ย ปลาทองอันนี้ประกาศ อ้าวมันไม่ใช่ ulti เหรอ เฮ้ย ตายปะเนี่ยคาดเดาไม่ได้นะ เกมนี้ผมแบบว่า CC เขาน้อยมากเลยนะแล้วก็แบบ damage เขาไม่ค่อยแรงอ่ะผมก็เลยออกดาบมาได้นะครับก็เลือก item ให้ถูกดาบนะจะได้เล่นง่ายๆกลางสองหยองกึ๋ม ปลาทองมาแล้วน้อง เรียบร้อยนอนวัดปั๊มคิวเลยปั๊มคิวเลย ไหนเนี่ย นี่ครับพลังแฝงเดวิลรี cooldown combo กับโดเรียจังหวะนี้โอ้โหโดเรียเม็ดส้มซะด้วยนะบอกให้ เอ้ยคนดูดู มุมนี้เม็ดส้ม มุมนี้เม็ดส้ม ฮึบ น่ะโอ้โหหมดดงมีโดเรียฮิวด้วย mega kill ไหม mega kill รีวิว skin mega kill ไอ้เหี้ยเวอร์ไป เวอร์เวอร์เวอร์ไอ้นี่มันตัวปั๊มสกอร์นะ <laughs> Mello Topup บริการรับเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติม RoV ง่ายๆ เพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และเกมชั้นนำอื่นๆ ก็มีโปรโมชั่นสุดคุ้มโดนใจไม่แพ้กัน ติดตามข่าวสารและใช้บริการได้ที่เพจ Mello Topup และ LINE @mellotopup มีแอดนำหน้าด้วยนะ ใครกำลังมองหา ID RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ ตัวปั๊มสกอร์จัดเลยเนี่ยมากูปั๊มเพิ่มด้วยเว้ยโทษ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  เฮ้ยผมมีโดเรีย ผมว่าผมหิวคิวแล้วว่ะ <laughs> <laughs> หิวยันโบอ่ะท่าตุยเท่มากเออใช่ท่าตายยังแอ๊กอะดูดิท่าตายยังหล่ออะโคตรแบบโคตรพี่ป๊อปสยามอะเฮ้ย รูนเงินเก็บเลยอาเรนบอยไปแล้วอ่ะเฮ้ย 1-3 เอาว่ะตาม ออฟเลนแรงเอส ปั๊บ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  จึบจับ มาจ้ากดอันติผมก็โดดตามครับผมจึบจึบจับจับผักมานี่ครับผมคุณจะไปไหนจ้า มาคุยกับรากมะม่วงก่อน โอ้โห โอ้ฟิกเกอร์ปะ คาบอดเลยอะ เฮ้ย โอ้โห I love ดูเลีย ไม่มีโดเรียผมตายนะครับเนี่ย นี่อันนี้คือเพื่อนร่วมทีมดีเด่นเฮ้ยใจเย็นเพื่อนเลี้ยงไข่เขาก่อน จบไวไปจบไวไป สอง buff เลยสอง buff เลย เราเกิดเรารวยแล้วตอนนี้โคตรรวยอะตอนเนี้ยเงินนำเป็นหมื่นอะโอ้โห แล้วคือแบบเราทรมานเขามากเลยนะเราแบบเอาสอง buff ปล่อย vanguard แล้วก็สามทางอะคือแบบฝั่งตรงข้ามกดยอมก็ได้นะครับ แล้วตามใหม่อาจจะดีขึ้นตอนนี้พวกคุณกำลังโดนทีมผมทรมานโดยใช่เหตุหามุมหามุม เฮ้ย เขาแยกเขาแยก ขอดับแดงก่อน โอเคฉลามขอ15โอ้ยไอ้เชี่ยคนดูแม่งเรียกตีนให้ผมแล้วว่ะ <laughs> เออมันก็น่าลองนะว่าแบบเงินเราโคตรนำขนาดนี้แบบเราจะ15ได้ไหมอะไรเงี้ยเช็คระบบเลยเช็คระบบเลยหลีกไปหลีกไปไอ้พวกหนอน โอ้โห โอ้โหไม่น่า15ได้ว่ะแค่โดดเข้าไปก็เจียนตายแล้ว <laughs> อ๋อนี่ไงสูตร แค่นี้ก็15ได้แหละเพราะว่ามันแบบพอฉลามเข้าสู่ช่วงที่แบบ เกิน10 นาทีแล้วมันก็น่าจะเริ่มเล่นยากแล้วไงมุมนี้ดี จังหวะนี้ ชิมคีปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แปลกๆว่ะ <laughs> แปลกๆว่ะ <laughs> อยู่ดีๆจะล้มเพื่อนเอาให้เพื่อนเอาให้ <laughs> ไป จบดีกว่าไอ้เชี่ยแก้เขิน โอ้ มันรอดอีกแล้ว โอเค ไปครับไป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 จบเลยจบเลยผมว่าผมเขินมานานแล้ว สหวานดีครับน้องเอ้ย เฮ้ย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  เพื่อนเพื่อนตีบ้านหน่อยเพื่อน กะจะแบบตีป้อมแล้วโชว์เอฟเฟกต์แบบท่า warp อะไรเงี้ย แต่ละชีวิตเขามาดูอะไรกัน มาดูฉลามไงครับ mega kill ด้วย
Fulfilling the
นี่
praying to the heavens.
MVP นะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของเจ้า Billow นะครับผมบอกเลยว่าเป็น skin ที่เอฟเฟกต์อลังการแล้วก็ราคาโคตรคุ้มเลยนะครับผมใครที่เป็น main Billow เนี่ยแนะนำให้รีบจัดนะครับผมเพราะว่าถ้ามันขายครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 แล้วก็ครั้งต่อๆไปเนี่ยมันอาจจะแพงกว่านี้เป็นเท่าตัวนะครับผมไปรีบจับจองกันนะครับสำหรับเจ้า skin Billow skin ใหม่นะครับผมนี่เท่มากนะ ถูกใจเลยแหละชอบมากชอบมากถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หน่อยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ แล้วก็เจอกันครับ